ก่อนจะไปชมคลิปสุ่มนะครับก็ขอเกริ่นสัก2นาทีก่อนละกันนะสำหรับทางด้านเว้นนี้นะครับผมก็สรุปให้ฟังแล้วกันว่าเป็นเว้นอะไรเนาะหนึ่งนะครับก็จะเป็นจี้แรกครับการ์ดเชิญปาร์ตี้ drop นะครับความสามารถเนี่ยก็จะเป็นเมื่อเราตกแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างนะครับก็จะมีโอกาสเคลื่อนย้ายทันทีเนาะหลังจากนั้นครับก็จะมีโอกาสที่เราจะตกเมืองเราเนี่ยแล้วก็จะจ่าย 70% ของค่าผ่านทางที่พื้นฐานแล้วก็เรียกฝั่งตรงข้ามมาสุ่มก็คือจะเป็นการเชิญเองนะครับ
Okay.
แล้วส่วนอีกจี้หนึ่งครับจะเป็นสวิตช์โดนก๊อปปี้นะครับความสามารถของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นโดนก๊อปปี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเมื่อฝั่งตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คเนี่ยเราก็จะสร้างแลนด์มาร์คตามฝั่งตรงข้ามบวกเปอร์เซ็นต์ด้วยเมื่อไม่แสดงผลนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะมีโอกาสเลือกด้านหลังทอยหลังจากที่เราเลือกด้านหลังทอยเนี่ยถ้ามีฝั่งตรงข้ามอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็จะผลักฝั่งตรงข้ามไปยังพื้นที่ของเราแบบสุ่มนั่นเองนะครับ
Okay.
ส่วนของขวัญโบนัสนะครับเหตุผลที่หลายคนนะทำเวนี้นะสอนจี้ใหม่เนี่ยก็เพื่ออะไรไหมก็เพื่อเป็นออฟของทางด้านป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายซูเปอร์ 35% เองนะฮะหลังจากตอนที่เราเนี่ยเกริ่นเสร็จแล้วนะครับประมาณนาที2นาทีเนี่ยเราก็ไปดูคลิปของทางด้านสุ่มกันดีกว่านะครับ โอเคครับเราก็มาสุ่มกันดีกว่านะคลิปเนี่ยผมไม่อยากให้มันยืดยาวยืดเยื้ออะไรเงี้ยเราแบบรีวิวแป๊บๆแล้วเราก็สุ่มเลยดีกว่านะเพื่อนส่วนอัตราการสุ่มนะครับ A บวกเนี่ย 1.1 เนาะส่วน A นะครับเป็น 2.8 เองนะครับเพื่อนเราก็ไปเลยโอ้โห เฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าอันแรกก็มาเลยหรือ เฮ้ย2อันเลยเหรอพี่คือ2อันน่ะก็ดีนะครับแต่ A น่ะมันอยู่ไหน <laughs> ปัญหาตรงนี้เลยนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมตัดให้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็พวกคะแนนลักกี้เนี่ยหรือว่าขายจงขายจี้เนี่ยก็ไม่ได้เห็นในคลิปนั่นเองนะครับ เฮ้ยโอ้โหมาอีกแล้ว เป็นนี้มีใครขาด A บวกหรือเปล่า ผมจะเอา A บวกไปให้นะ แต่ผมไม่ได้ขาด A นะครับเพื่อนและมาอีกไหมยังไม่มาว่ะ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ มาไหมโอ้โหไม่มานะ <laughs> จะเอาหัวทำไมตอนเนี้ยขอให้ A มาก่อนได้ไหม อ่ะคะแนนลัคกี้น่าจะเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆก็ขออนุญาตไปขายสักแป๊บหนึ่งละกันนะครับ แล้วก็เอาไปขายจี้แล้วก็ไปลุ้นคะแนนลัคกี้นะ หลังที่ผมสุ่มไปสักพักเนี่ยผมก็ได้ไวน์แดงมา1ขวดนะอันนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่า A เราต้องการมากเลยนะตอนนี้ขาดมากนะฮะ พอขายเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราทำอะไรต่อครับเราก็มาสุ่มต่อกันเลยนะเพื่อนๆนะครับอ่ะตัดไปครับ ยังไงมาหรือเปล่ายังไม่มาเลยครับ ขอ A ก่อนได้ไหมตอนนี้ผมรู้สึกว่า A บวกเราเกินแล้วปะไม่มั่นใจว่าเกินแล้วหรือเปล่านะ ก็ คือตอนเนี้ยเราสุ่มเพชรเพิ่งใช้เพชรสุ่มนะเพราะว่าในคลิปผมเนี่ยโอ้ยอ่อยละในคลิปผมเนี่ยคือจะเป็นเพชรฟรีนะเพราะว่ามันมีอีเวนต์ของทางด้านเมื่อเราใช้เพชร ตามที่กำหนดเนาะเราก็จะมีโอกาสไม่ใช่มีโอกาสต้องบอกว่า 100% ที่เราจะได้เพชรคืนนั่นเองนะครับเพื่อนๆประมาณนี้เลยผมก็เลยแบบ โอ้โหเดี๋ยวนะ คือ A บวกมันปล่อยเลยเหรอเวนนี้ เริ่มไม่มั่นใจแล้วอันนี้ผมสุ่มไปประมาณ 1,000 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้ A บวกกี่ชิ้นนะ แต่ตอนนั้นผมว่าน่าจะเกินแล้วปะ ไม่มั่นใจครับ โอ้ เฮ้ยแสงแตกดีมากเลยนะเพื่อนแต่ขวดไวน์ผมไม่มีเลยผมซื้อขวดไวน์จากตรงนี้แล้วกันนะครับ1ขวดนะ ไปครับ เฮ้ยมันได้มาครบแล้วเพื่อนคือ A บวกเนี่ยได้มาครบ8ชิ้นแล้วนะครับคือผมสุ่ม 1,000 เนี่ยก็ได้ A บวกครบเลยแต่ A เนี่ยคือไม่ออกเลย A ออกโคตรยากแม่งล็อก A เฉยเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปขายแล้วก็ไปสุ่มต่อกันดีกว่านะครับ แล้วเมื่อกี้เนี่ยผมเปิดคะแนน lucky นะครับได้ A มาอีก1ชิ้นนะเพื่อนตอนนี้เราก็มี S 2ชิ้นแล้วนะครับขาด A เนี่ยเท่าไหร่6ชิ้นนะครับเพื่อนเรามาตามล่าหา A กันดีกว่านะ ผมมองว่าเราสามารถปิดเว้นได้2เว้นเลยนะเอ้ยได้2จี้นะถ้า A บวกมันออกดีขนาดนี้นะครับ แต่ตอนเนี้ยเรามาตามหา A กันก่อนนะครับว่า 1,000 ผมเนี่ย ที่สุ่มแล้วเนี่ยเราจะได้ A หรือเปล่านะ เฮ้ย A มันออกยากเกินไปหรือเปล่าเพื่อน วันนี้ถ้า ใครสุ่มแล้วเป็นเหมือนผมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพื่อน ส่วนผมเนี่ยก็คือ อ้าวเริ่มไม่ออกแล้วหลังๆ โอ้โหเริ่มไม่มีแล้วว่ะ ทรงเริ่มไม่ดีละตอนนี้ครับ โอ้โห A บวกเยอะมากนะ แต่ไม่ออกจี้กิจกรรมครับแล้วรอบสุดท้าย โอเค A มา1ครับเดี๋ยวไปเคลียร์คะแนน lucky ต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ A มาจากคะแนน lucky 1อันนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มี S เนี่ยเกือบ3ชิ้นแล้วนะครับเราสุ่มไปประมาณแค่ 2,000 เพชรเองปะนะครับ ก็คือตอนนี้เราต้องหา A อย่างเดียวนะ A บวกเนี่ยมันครบแล้วนะครับครบตั้งแต่แรกเลยนะฮะ แต่ A นี่ออกยากจริงนะเพื่อนเว้ยเนี่ย ใคร A ออกยากแบบผมนี่ก็คือน่าจะตามหาหนักอยู่นะตามหา A อ่ะ เติมรู้สึกว่าจะไม่คุ้มเท่าไหร่ไหมมันมีแพ็คที่แบบเติมแล้วได้ A แบบ 3-4 ชิ้นไหมโอ้โห A บวกมาอีกแล้ว โอ้โหไม่มี A ผมหายไปไหนเนี่ย เกรม มาไหมโอ้โหไม่มา A มีแสงคือไม่ต้องรู้แล้วตอนนี้ครับเพื่อนๆมันได้มาอีกก็คือมันเยอะเกินไปนะ โอ้แสงนี้ออกดีมากนะเพื่อนตอนนี้ผมสุ่มตอนประมาณตี 3กว่านะครับเพื่อน ก็ เรทออกประมาณที่เพื่อนเห็นเลยนะครับ แต่ตอนนี้โอ้โห โอเคเต็ม อ่ะขออนุญาตไปขายแล้วก็เคลียร์คะแนน lucky ต่อเหมือนเดิมนะครับ
2,000 years later.
อ่ะหลังจากขายเสร็จนะครับเราก็หมดไปพันที่3แล้วนะเพื่อนตอนนี้ A เราก็ยังไม่ครบเลยนะครับอ่ะมาอีกอันหนึ่งแล้วถือว่าดีครับตอนนี้เราขาด A 3อันใช่ปะ โอ้โหที่เราปิดแพงเนี่ยเราไม่ได้ปิดตามหา A บวกนะครับตามหา A เลยนะ เฮ้ยมาอีกแล้วโอเคมารัวๆครับดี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  มาล้วนนี่ดีเลย อ่ะยังไงยังไง น่าจะประมาณ 4,000 ป่ะเพชร 4,000 เพชรได้อยู่นะโอ้โห A บวกออกจนล้นละ ปึ๊บ แมวกัดกันเลยตอนนี้เนี่ย ปึ๊บโอ้โห ปึ๊บยัง ยัง ยัง ยังไม่โอ้โหโอเคมาแล้วกำลังจะบอกยังไม่มานะครับก็ประมาณนี้เพื่อนๆ เอ้าขาดอันนึงชิบหายแล้วประมาณนี้บ้าอะไร กำลังจะ จบคลิปเลย แม่งต้องสุ่มอีกไป โอเคครบแล้วนะครับคะแนน lucky ก็เต็มแล้วพอดีนะฮะ ก็ A บวกมันเหลือๆเนาะเพื่อนเหลือกี่ชิ้นนะดูดิ เหลือมา3ชิ้นอะเกินไปนะครับอันนี้เกินมาเยอะมากนะครับส่วนจี้เนี่ยเพื่อนๆว่าผมเลือกอะไรดีนะครับการ์ดเชิญปาร์ตี้ดรอปแล้วก็สวิตช์โดนก๊อปปี้นะไอ้2จี้เนี่ยผมไม่น่าจะได้รีวิวนะครับเพื่อนคลิปนี้เป็นวันพุธ สุ่มให้ดูเอ้ยส่วนรีวิวเดี๋ยวค่อยไปรีวิววันพฤหัสละกันนะครับถ้าอยากเห็นเนาะก็เดี๋ยวเอาไปเล่นลีกให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนส่วนที่2หรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในช่วงคอนเทนต์หน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากจริงนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมจิ้มไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้ง่ายและที่สำคัญนะครับขอให้เพื่อนไม่เกลือนะครับไปแล้วบ๊ายบาย